สวัสดีครับผมชื่อคิงครับ วันนี้จะมาเป็นคำพยานถวายเกียรติแด่พระเจ้าครับถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในที่ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาครับ จริงๆเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของผมโดยตรงครับเป็นเรื่องของเพื่อนที่ผมพารับเชื่อเมื่อไม่นานมานี้แล้ว เมื่อวันที่7ที่ผ่านมาครับ เขาทักมาหาผมว่า น้องคนสนิทของเขาครับโดนหลอกไป ที่ชายแดนเราก็ข้ามฝั่งไปกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว อยากให้อธิษฐานเผื่อหน่อยอะไรครับเราก็คุยกันแล้วก็อธิษฐาน เผื่อแล้วก็ ต่างคนต่างอธิษฐานครับไปประมาณ2วันแล้วก็วันที่3ผมก็เลยทักไป หาติดตามว่าแบบเรื่องมันนี้มันเป็นยังไงบ้างอะไรครับก็ ผมเพิ่งมารู้วันที่3ที่ทักไปหาเขาอีกรอบหนึ่งว่าก่อนที่เขาจะทักมาหาผมให้อธิษฐานเผื่อครับ ตามเรื่องกันอยู่4วันไม่มีอะไรคืบหน้าเลยไม่รู้ว่าจะตามยังไงไม่มีหนทางที่จะตามเจอได้เลยแบบมันมืดมากๆเลยครับแล้วหลังจากอธิษฐานเผื่อไปแค่2วันใช่ครับ น้องเขาหนีออกมาได้ หนีออกมาแบบมันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้เลยที่จะหนีออกมาโดยที่ผมไม่แน่ใจว่ามีคนช่วยไหมแต่หลังจากหนีออกมาแล้วครับมีคนช่วยที่สถานทูต ไทยกัมพูชา แล้วที่ผมอึ้งไปกว่านั้นคือระหว่างที่อธิษฐานเผื่อครับเราก็อธิษฐานเผื่อแค่น้องคนนั้นที่แบบให้อธิษฐานเผื่อเราไม่ได้อธิษฐานมากไปกว่านั้นเลย แต่หลังจากที่ผมทักไปหาเพื่อนผมวันนั้นนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมอึ้งมากๆเลยคือ ไม่ใช่มันไม่ได้หนีมาได้แค่คนเดียวครับมาได้6คนแบบ มันแบบสุดยอดมากๆแล้วแบบ มันทำให้รู้เลยว่ามีแค่พระเจ้าที่ทำได้จริงๆครับในเรื่องนี้แล้วเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันไม่มีทางที่จะเจอได้เลยนะครับขอบคุณพระเจ้าที่ พระเจ้าช่วยในวันที่แบบเราไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อได้อะไรครับขอบคุณพระเจ้าครับ